อรุณทอแสง
เช้าเลย
เพราะความแข็งแรงภายใน
มา
อรุณทอแสง มีเปลี่ยนแปลงมีจิตแจ่มใส อรุณทอแสง มีนายแนง
แล้วทีนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วรถน่ะ เสร็จแล้วรถเราไปตั้ง
เพราะว่า รถเข็นไปไม่ได้
ใจชาวเราที่ ความรัก ว่าแล้ว สาดแสงสว่างส่องทั่วพสุธา ภูเขาฟางตั้งไม่หวัน รอ
เอาใส่เครื่องเสียงใส่ไปก่อนไม่เอาไปใส่
สองเท้าฟันฝ่า คำสมาธิที่ดอยอินทน
แต่ลูกปากกาเนาะ
นท์
ถ้าใช้พี่พรส่งไป มีปากกาไหมคะนี่มีปากกาไหม เสียงเกเรอยู่มาให้หน่อย มีไหม
ถ้าไม่อยู่เราไม่ได้ไปกรุงเทพไม่ได้
รุ่น เราจะค่ะ จะถ่ายรูปใช่ไหมอย่างนี้ อย่างนี้ลง อย่างนี้ เอามาเดินมา เดินมาเดินมา
เอาอย่าบัง
เอาไม่บังเอาก็ถ่ายตะแคงไปทั่ว
เคียงกันไม่บน เคียงกันไม่บน เหนื่อยล้าปานใด เหนื่อยล้าปานใด
คนนี้รู้สึกอยู่ทุกคันเลยเว้ย
นี่ทุกคันเลยแหละ
<laughs> อยู่ทุกคัน
เจ้าของรถไง
เมื่อเขาแต่งตั้งหน้าที่เราแล้วเราต้องทำ เพราะว่าแกบอกว่า
แต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้นะแกนั่งสมาธิชี้ขึ้นมา ตาเหลือกหมดเลย
ก็ถึงเส้นชัยไม่ไกลไม่ไกล
หน้าเหมือนคุณนุชเลยเนี่ย ทีแรกนึกว่าคุณนุช
เอาตังวางไว้บนโต๊ะ
ใส่บาตรทุกวันเป็นประจำที่นี่ วันนี้เป็นคนข้าเราก็มาเป็นเช้า ป้าดูกล้องดูกล้อง สีกลุ่มแตกเขาแตกไม่ได้ ในเมื่อสถาบัน
พี่แอดนั่งนี่นะ
โรงเรียนจะเป็นสีนี้ให้หมด
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย ดาราหน้ากล้อง
ไม่นานแน่แน่ ก็ถึงเส้นชัย ไม่ไกลไม่ไกล
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมาถ่ายใหม่ครับ
คนยังไม่เต็มรถเลย
ครับ
สวยไหมคะ
สวยครับ
ได้นั่งได้หมดแหละจะไปดูข้ามแยกไง
ไหนตรงนี้ไหน ไฟ พี่เลี้ยงมีไหมคะ
ไอ้นี่นะ
ไปพี่ไป ไปมานะคะ พี่
ไปเรียกเลยนะ
ตกรถอยู่นี่แหละ
อรุณทอแสง
ใครจะเอาพระไตร
ไม่ใช่คือท่านบูชาไปแล้ว
ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
ใจ
เต็มที่เต็มที่ไม่ต้องห่วงเครื่องนะครับ โอ้คนนี้ทำหน้าที่หลายอย่างเนี่ยคนนี้
ที่หลายอย่างนะ
ทำนี่ใช่
เดี๋ยวขากลับก็เป็นแอดรถ ขากลับก็เป็นแอดรถนะ ขากลับที่ได้กลับน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้
พลังของสมาธิ พลังของอิทธิฤทธิ์นะของหลวงพ่อ
ถูกจิต ถูกใจ ทุกคน กัลยาณมิตร แนบสนิทชิดใน ทุกคน เคียงกันไม่บนเคียงกันไม่บนเหนื่อยล้าปานใด เหนื่อยล้าปานใด เพื่องานหลวงพ่อ
เอาเวลานี้ ทางคณะกรรมการกำลัง ปลูกกล้วยปลูกกฐินอยู่นะครับบูชา ชุดจีวรพระสงฆ์แต่ว่าท่านมีความประสงค์ อยากจะได้ เอาไว้ให้บริการ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่จะมาร่วมงานกฐินของเรา ก็มีดังนี้นะครับมีข้าวขาหมูจาก อาจารย์ฉลาดแม่อิงออนจนเจียวสูงเนินและชุมพล คุณ มาร่วมบริจาคข้าวสาร 25 กิโล ตอนนี้พระฉันจังหันเช้าเรียบร้อยกำลังจะให้พร กำลังจะให้พร หรือเปล่า กำลังจะให้พรก็พวกเราก็ ร่วมอนุโมทนาและรับพรด้วยกันนะครับ
เพื่องานหลวงพ่อ
ญาติโยม ไม่ต้องเป็นห่วงญาติโยมที่มาจากทางไกล โดยเฉพาะ จากอุดรธานีวัดป่าหลวงสุนทรมาถึงที่ ก็ต้องให้ช่วยกันดูเรื่องอาหารเช้าเป็นลำดับแรก เราจะไปมองแต่ตรงหน้าซองข้างหลังมั่ง อุดรมาถึง
ที่สำหรับแขก VIP ที่เราจัดไว้สำหรับ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อทุกคนตอนนี้ พวกเราทุกคนเนี่ยเข้าใจว่า ครูบาอาจารย์เราเนี่ย ที่เราจะมีให้ท่านนะครับที่เราแสดงความ เป็นลูกศิษย์ลูกหา มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ เป็นสิ่งที่ไม่นอกเหนือ
ฮัลโหล อรุณทอแสง เพราะความแข็งแรงภายใน อรุณทอแสง
จากโกดัง บอกว่า ถ้า จะธรรมะจบแล้วนะครับ ไปหา จากนี้ก่อนนะครับเพราะว่า เลย ไปเล็กน้อย ท่านจะเห็นนะครับท่านเห็นต้นเทียนต้นมะขาม น้องๆท่าน ขับเดิน
ยิ้มเลยยิ้มเลย
เข้าไป ขวามือ นะครับที่มองไปขวามือครับเราจะเห็นนะครับท่านเดินเข้ามาที่วัด ก็บอกว่า การ มา บอกว่า เดินข้าง ท่านบอกว่าเรื่อง หลวงพ่อ ท่าน หลวงพ่อท่าน ถ้าเกิดว่าเราไม่เห็น เราจะเห็นว่า ที่ ได้ เอาไว้